คม มาดูการทำงานของกรมการจัดหางานกันบ้างนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานเป็นประธานเปิดงานวันมหกรรมอาชีพและก็นัดพบแรงงานครั้งใหญ่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับโดยมีตำแหน่งงานกว่าหมื่นตำแหน่งรอรับผู้ที่กำลังหางานอยู่นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่หางานอยู่นะครับงานจัดวันนี้อีกหนึ่งวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สี่โมงเย็นจัดขึ้นที่บริเวณชั้นสอง เดอะฮอลล์ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คครับ นายไพโรจน์
ต้องมีการ
โชติกเสถียรท่านอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า งานนี้มีนายจ้างสถานประกอบการชั้นนำจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ครับโดยการจัดหา
มาร่วมรับสมัครแล้วก็สัมภาษณ์งานโดยตรงจำนวนหกสิบแห่งต่อวัน
การจัดงานมหกรรมอาชีพและนัดพบแรงงานที่จะทำให้
มีตำแหน่งงานหนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบอัตราครับ
นักเรียนนักศึกษาเยาวชน
โดยเป็นตำแหน่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน
และประชาชนทั่วไปของจัง
สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า อัตราจังหวัดใกล้เคียง ห้าพันเจ็ดร้อยเอ็ด อัตรารับวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับระดับประถมศึกษาจนถึงระดับปริญญาตรีมีการสาธิตอาชีพอิสระรวมทั้งเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจได้ฝึกปฏิบัติวันละ ยี่สิบ อาชีพด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกลุ่มงานอาชีพอิสระรวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการ การบรรยายให้ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์การจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานสถาบันการศึกษาสถาบันการเงินและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็แข่งขันตอบปัญหาอาชีพชิงรางวัลซึ่งการจัดงานครั้งนี้ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ประชาชนรวมทั้งเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนักศึกษาที่จะได้เรียนรู้โลกอาชีพและเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตต่อไปด้วย ท่านี้ก็ขอเชิญชวนผู้ที่ว่างงานนักศึกษานักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานนะครับโดยทุกกิจกรรมให้บริการฟรีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก แปด ห้า หก อีกครั้งนะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม หก แปด ห้า หก หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เลิกจ้างหรือหยุดจ้าง